มีเอ็กโคเบาๆพร้อม นั่งลงครับ มือบรรทมก้มกราบน้อมลำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรศรีนาคอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูมีอาจารย์ สารคามเมืองงามสมนามว่า เป็นดินแดนตักศิลาแห่งอีสาน มีศาสตร์ศิลป์คู่แผ่นดินมายาวนาน คนเล่าขานสารคามเมืองมวยไทย แผ่นดินงามสมบูรณ์สุขสงบ วันนี้ครบ 160 ปีแห่งสมัย ขอต่อเติมฉลองปีกองชัย ด้วยบทเพลงมวยไทยในแผ่นดิน ขอสืบสานศาสตร์ศิลป์คู่เมืองบ้าน ให้ลูกหลานบ้านเฮาเฝ้าทวี ร่วมกันสร้างมวยไทยคู่แผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นมวยไทยสารคาม จากท่าเบิกฟ้าอนันต์ สู่ที่สาวน้อยป่าแป้ง เป็นท่าไหว้ครูมวยไทย ที่เลียนแบบกิริยาของหญิงสาวที่แต่งตัวปะแป้ง ท่าที่แสดงถึงความอ่อนช้อย งดงาม และความปราณีต ในการร่ายรำท่านี้ ผู้รำจะทำท่าทางพลางกำลังปะแป้งที่ใบหน้า สะท้อนให้เห็นชีวิตและวัฒนธรรมไทย ที่ถูกนำมาผสมผสานกับศิลปะมวยไทย ทำให้ท่ารำมีความละเมียดละไมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท่าต่อไปหงเหิน เป็นท่าไหว้ครูมวยไทยที่เลียนแบบท่าทางการบินของหงส์ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความสง่างามท่านี้แสดงถึงความสูงส่ง ความมีศักดิ์ศรีและความปราดเปรียว เป็นการแสดงถึงความพร้อมในการต่อสู้ที่ทั้งงดงามและทรงพลัง ต่อที่ เมขลาล่อแก้ว เมขลาล่อแก้วแสดงถึงความงดงามของการเคลื่อนไหว ที่ผสมผสานความสวยงามกับความแข็งแกร่งอย่างลงตัว ต่อที่ ดูดัสกรตัดไม้ข่มนาง แสดงถึงการข่มขวัญคู่ต่อสู้และสะกดคู่ต่อสู้ข่มอำนาจของคู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้าม นารายณ์ขว้างจักร เป็นท่าที่แสดงถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระนารายณ์ ในการใช้อาวุธจักรเพื่อต่อสู้ เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย ต่อที่ย่านสุขเกษม เป็นท่าไหว้ครูมวยไทยที่แสดงถึงความสง่างาม มั่นคง มีลักษณะการเคลื่อนไหวที่สำรวมเป็นจังหวะช้าๆมั่นคง แสดงถึงความสุขสงบ ความเจริญรุ่งเรือง ผู้รำจะย่างก้าวอย่างสง่าผ่าเผย มีการวางเท้าและเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสมดุล พระรามแผลงศร เป็นท่าไหว้ครูมวยไทยที่เลียนแบบการยิงธนูของพระราม ผู้รำจะทำท่าโก่งคันศรและแผลงศร แสดงความขึงองอาจความแม่นยำและพลังอำนาจ อีกทั้งยังสื่อถึงชัยชนะความยิ่งใหญ่เข้มแข็ง สะกดทัพรับศึกตลอดมวย และนี่คือครับไหว้ครูมวยไทยในวาระ 160 ปี เมืองมหาสารคามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงนะครับทั้ง 1,600 ชีวิตนะครับ